ข้าวหอม Channel
เราจะมาทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมกันนะคะ
ไอติมอะไรอ่ะ
วันนี้นะ เดี๋ยวเราอะมีน้ำนะคะ วันนี้มีน้ำส้มน้ำองุ่นน้ำแดง
โห
น้ำโค้ก
เราจะมาทำไอติมจากน้ำอัดลมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ทำไอติมจากนมก็คือนมไมโล
ไมโล จัดไป
เรานะ
เรามีอุปกรณ์ครบถ้วนหรือยังมีอะไรบ้าง
มีน้ำใส่ไอติม
ไม้เสียบใช่ไหมโอ้โหไม้หลากสี
อ่ะ มีอะไรอีก
แล้วก็มี
มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อมีแก้วแล้วก็มีอุปกรณ์นี่เนาะ
แก้ว ใช่ค่ะ
มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
โอเค เอาไม้ออกก่อนนะคะ
แกะไม้แกะ
เอาใส่ในนี้ไว้ค่ะ เอาวางไว้ใส่ในนี้ไว้ โอเค
แจ๋ว แกะไม้
อ่ะต่อต่อไป
โห
จะทำสีอะไรก่อนอย่างแรก
เดี๋ยวก่อน
จะเอาสี
ไหนไม้โอ้โห
โอ้
โอ้
เยอะ
พระเจ้า เยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะมี
ไม้ไม้มันเยอะเกินไปไหมไอติมเรามีจะมีได้กี่อันเนี่ย
ตอนนี้นะหนูจะเริ่ม
มาเริ่มเลย
เอาสี
เอาสี
จัดไป
แดงก่อน
เอาสีแดง
สีแดงนะ
หนูเทเอง
โอเค อ่ะ สีแดง
ให้พี่หอมเป็นคนดำเนินการพิธีกรวันนี้สวยมาก
เทเองเลย อ่ะจะเดี๋ยวช่วยจับเดี๋ยวเผื่อหก
โอ้ยน้ำแดง
ว้าว ไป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 เอาน้ำแดง
โอเค
น้ำแดงกี่ช้อนเอยเอาน้ำแดงกี่ช่อง
เอาเป็นสองบล็อกเลย
สองสอง
เอาหนึ่งช็อก
สองสองบล็อก
สองบล็อกโอเค
สองบล็อก ว้า
เดี๋ยวสีอื่นไม่พอ
ว อ๋อ อ่ะปิดฝาก่อนไหม
โอเค
อ่ะ ลองดูดิอ่ะ
ปิดฝา
พอดีแล้วยัง
เดี๋ยวขอถาม ขอถามน้องหมาหน่อย
อะไรอะ
น้องหมาฮัลโหล
พี่หอมอย่ากดแรง
ไม่ใช่น้องหมา
ฮัลโหล ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ เอาไอติมรสอะไรอ่ะ
ต่อไปเอาสีไหน
โหเงียบเลยน้องหมาไม่พูดเลยน้องหมามึนหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ต้องใส่อันนี้นะ อันนี้มันแตกเอาจะเอาสีไหนต่อ
มาต่อไปสีอะไร
เอาสี
สีม่วง สีม่วง เอาโค้กเหรอ
เอาโค
จัดไป
มา
เอาใส่สีไหนได้ใส่อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้มันแตก
แล้วจะใส่
สีม่วง
มันจะไม่พอ
ใส่แค่อันเดียวก็ได้
ไอเดียไม่ได้อะ
อันเดียว
โอ้ นี่ไง
ว้าว สวยมาก
อันเดียวพอแล้วเหรอ
พอละเดี๋ยวจะเอาสีอื่นอีกไหมอย่าไปกด
โอเค ต่อไปสีอะไร
ตรงนี้
อันนี้มันแตก ต่อไปเอาสีอะไรคะ
สีม่วงจัดไป
สีม่วง
อ่า เปิดแล้วนะ
เปิดเลย
yes
อันนั้นนี้ไม่ได้
นี่สีม่วงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
สีม่วง ดูดิจะเป็นยัง
อ่ะ
เท
ไง
อ่ะเทไปเลย
เอง
จับไปเลย
โหย
แม่เก็บก่อน
ระวังนะ
จับจับจับ อ่ะ เทลงไป
อื ม
ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีที่ปิดจุกอีกนิดนึงอ๋ออ่า ต่อไปช่องสุดท้ายใส่สีไหนคะ
เอาเป็นสี
สีส้ม
ส้ม
โอเค
โอ้
อืม สี
มัน
ไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะค่ะ
ส้ม โอ้โห
ถ้าหนูใส่เยอะแล้วมันจะล้นนะคะ อ่ะ
ล้นแบบนี้เหรอ
อ่ะจับเองจับเอง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
อ๋อ
พ่อ
อีกอันหนึ่งเลยพอเหรอ เราไปเป็นไมโล
พ่อ
ไมโล
อ่ะ
จะเทตรงไหนแก้ว
อ๋อ อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยหรือยังคะ
โอเค
แต่เหลือสีสุดท้ายอยู่นะ
สามสีต่อไป
ต่อไป
เป็นไอ เป็นไมโลของเราบ้าง
ไอติมอะไรคะ
ไอติมแตงโมเอ้ย ไอติมไมโล
ไมโล โห มาแตงโมมึนหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห
อื ม
น้องหอมมึนตลอดเวลาเลยนะมึนตลอดกาลเลยนะ
ใส่แค่ครึ่งแก้วพอแล้วนะ แล้วก็เอาไม้ใส่
จัดไป เรามาดูกันว่าอื้อหือไอติมของเราหลากหลายมากเลยนะวันเนี้ย
จะเลือกสี
ไม้เราก็มีหลากสี
อ่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ต้องเอาไมโลใส่ก่อน แล้วค่อยเอาไม้ใส่ทีหลัง
เอาเราตัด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 
อ่า เทเองเลยค่ะ
เฮ้ยข้าวหอมเทเองเลยเหรอ หกหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่หกนะเนี่ยเอ้ยเทเลยเทเลย
เอาแก้ววางไปเลยเอาแก้ววางไปในนี้แหละอ่าโอเค
ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรอย่างนั้นแหละ สวยบีบเลยบีบเลย
บีบเลยบีบเลย
บีบหน่อยบีบหน่อยบีบหน่อยทำไมมันไหลช้าจังอะบีบเลย บีบเลย บีบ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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
จับตรงนี้สิคะ พอแล้วจ้าพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะได้แข็งไวๆอ่ะจะเอาไม้สีอะไรคะ
โอเค
เอาสีเหลือง
เฮ้ยเอาไม้อย่างนี้เลยป้าว่านะ
อะไร
เรา
เอาใส่สองสองอันก็ได้ แพ็คคู่เลย
ใส่ไปเลย
อืมอะไร
นั่นแหละ เอาไปสามสีไปเลยไม้อะได้แบบเฟี้ยวฟ้าวหน่อย
อ่า โอเค
สีเขียวด้วยเอาสี่สีไปเลย
แก้วที่หนึ่ง
เอารวมกันเลย
อ๋อมันจะได้ใส่ไม้สวย
เอาสีม่วง เอาสีสี
สี่สีเลยจัดไป
ๆก็สี่มุมเลยก็ได้
เอาไว้ตรงไหนก็ได้
ทำ
เอาวางไปเลยปักๆไปเลยเดี๋ยวมันแข็งเดี๋ยวมันก็ได้
อ่ะอยากทำแบบไหน
อยากทำแบบนี้
อ่ะแล้วแต่
โอเค
อันนี้กี่สีแล้วอะ
ดูสิคะ
แล้วก็นี่เลยอีกสองแก้วเป็นเป็นเป็นน้ำ
สอง
เป็นน้ำอะไรอะน้ำนี้ดีกว่า
น้ำอัดลมค่ะ
สามสี่โอเค
มา หก
น้ำอัดลมหนูเทเอง
เปิดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เปิดไม่ได้เราก็เอาไปเปิดทำไม
ว้าวน่ากินจัง
ว้าวสีม่วง
สีสวยมากเลยอ่ะ
สีม่วงมีฟองด้วย
พอแล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็ใส่สีส้ม
ไปเลย ต่อไปแก้วสุดท้ายเอาเลย
นี้
ใส่กี่อันใส่ไปเลยค่ะ
ใส่
สีอะไรคะ
เอาเป็นสีส้มอันนี้
มาแก้วสุดท้าย
โอ้ย
น้ำโค้กแล้วกันเนาะ
น้ำโค้ก
หนูเทเอง
เยี่ยมเลย
ใส่ไปเลยค่ะ
ฟองฟอดเลย ฟองฟอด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 เลย
พอแล้วค่ะ
นี่
แจ๋ว
ต่อไปเอาเป็นสีม่วงกับสีฟ้ากัน
อ๋อใส่สองสี
สีก่อน
โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่เนาะ ไหนดูดิ มา
เสร็จแล้วก่อน
ไป เราเอาไปแช่กัน ลุย
Let's go ไปเลยค่ะ ตอนนี้
ลุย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 มาดูดิว่าถ้าแข็งแล้วมันจะนะ
หนูเอาแช่
ถือดีๆเดี๋ยวหก
ไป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 กันไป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 กัน
นี่ไงยายได้แล้วนะแต่ต้องไปแช่ตู้เย็นก่อน
ไปกัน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 
จะไปพูด
ไปกันสิเดินไปเลย ขอซิงซิงหน่อย
ช่อง
มาเลย
โอ้โหย
โอ้ยช่องฟิตว่าง
ว้าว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 
วางเลยค่ะแม่
วางเลย เรียบร้อยเราจะมาดูกันว่า ไอติมที่เราทำเนี่ยมันจะแซ่บอีหลีสักแค่ไหน
ปรับแต่งนะ
แล้วอะ
มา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 ได้เวลาแล้ว
พร้อมยัง
ลุย
พร้อมนะ
เฮ้ยได้เลย
ทะเลมโอ้โหแข็งยังอ่ะ
ว้าวว้า ว
ออกมาออกมาออกมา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 
แข่งแล้วแข่งแล้ว
ยิ้ม
ไป
เดี๋ยวอุ้มกินพี่ต้องไปถ่าย
รอก่อน
ไปเข้าเราก่อน
ไปเลย ยังรอนี่ก่อน
ไป
ไป
เดี๋ยวเราจะมาดูไอติมกัน
เอา
ซิปเปอร์
อุ้ยป้ามันดันออกแล้วอ่ะ นั่งลง
ยังเราเพิ่งกิน
พร้อมหรือยังป๊าป๊า
โอ้
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพี่หอมอันที่หนึ่งหยิบไปเลยใบข้าวสีไหนคะ
เนี่ย
นี่อันนี้ อันนี้ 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 อันนี้
โหสีอะไรเนี่ย
เจ
โอ้โห น้ำแดง
เอาสีแดง
อร่อยไหม
โอ
เหมือนกัน้เลย
โอ้โห
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเด็กๆอื้อหือ
อร่อยค่ะ
สลิดดกมากเลย
ไอติมแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อยากลองกินสองแท่งอ่ะ
โอ้ยนี่เลยค่ะ
หนูกิน
เดี๋ยวมันบีบให้ค่ะ เดี๋ยวบีบให้นะคะ
ปึ๊บโอ้โ
อ้า
มันขึ้นมาเอง
ห มันกระดกขึ้นมาเลยเหรอไหนลองดิ
เจ๋งมากเลยป้าดูป้าดู
ลองดิ โอ้โห
อ่าใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะเด็กๆ โอเค
โอ้โห
โอเค ว้าย
อันนี้ล่ะเอาออกได้เลยไหม
เจ๋งมากเลยอ่ะ อันนี้เหรอ ลองนะ
โอ้
พร้อมหรือยัง
เอาเลย
ว้า
โอ้โห ไอติมแก้ว
ว ไอติมแก้วของเรา
ไอติมแก้วไม้หลากสี
ว้าว
โอ้
เจ๋ง
โอ้โหทำไมเงียบอ่ะ เออ
เรียบร้อยหรือยัง
ไปแล้วนะ
อ่ะเด็กๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวไว้ไว้ไว้คลิปหน้า
อ๋อยังไม่ไปเหรอ?